สวัสดีค่ะเซลออนนะคะ ACT อวยชัยแทรกเตอร์ สาขากุฉินารายณ์นะคะ วันนี้พามาชมบรรยากาศนะคะ ย้อนหลังส่งรถวันที่ 30 พฤศจิกายนนะคะ ส่ง 2 คันนะคะ คันแรกนะคะเราส่งเป็นรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์รุ่น TT 3.50 พาร์ทนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางข้ามภูข้ามเขาไปนะคะ ก่อนจะถึงบ้านลูกค้าเราก็เดินทางไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะสำหรับ TT 3.50 พาร์ทนะคะ เป็น 50 แรงม้านะคะ ราคาตัวรถของเขาก็จะอยู่ที่ 788,000 บาทนะคะ ช่วงนี้โปรโมชั่นแรงมากเลยนะคะ ไฟแนนซ์เงินชัยโยนะคะ อนุมัติง่าย รับรถเร็ว ดาวน์น้อยผ่อนนานนะคะ ไม่มีงวดย่อยนะคะ ตอนนี้รถของเราก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะสำหรับคันแรกนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าแม่ขันทองนะคะ ที่ไว้ใจ ACT อวยชัยแทรกเตอร์ สาขากุฉินารายณ์ให้ได้ดูแลนะคะ ตอนนี้ก็รถก็จอดถึง ส่วนช่างก็เตรียมคันที่ 2 ให้เลยค่ะ คันที่ 2 นะคะจะเป็น TT 4.90 พาร์ทนะคะ รุ่นนี้จะเป็น 90 แรงม้าเลยนะคะ ลูกค้าแค่นี้ก็ออกผ่านสินเชื่อเงินชัยโยเหมือนกันนะคะ อนุมัติง่ายอนุมัติเร็วนะคะ ดาวน์น้อยผ่อนนาน ไม่มีงวดย่อยนะคะ ตอนนี้รถของเราก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ ประมาณ 17 นาฬิกานะคะ เราก็ส่งมอบคันที่ 2 ถึงบ้านลูกค้าโดยสวัสดิภาพค่ะสำหรับรถ TT 4.90 นะคะ ก็จะราคา 1,607,000 บาทนะคะ แถมฟรีอุปกรณ์ต่อพ่วง 3 รายการเลยทีเดียวนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ยังลังเลยังไม่ตัดสินใจ ก็รีบเลยนะคะ โปรโมชั่นถึงสิ้นปีนี้นะคะ โปรแรงออกรถง่ายผ่อนนาน แถมยังมีสิทธิ์ไถ่ลุ้นโชคกับแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ถึง 9 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ก็สามารถโทรสอบถามเซลล์ออนได้ที่เบอร์ 0800061300 ค่ะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะ รับปรึกษาเรื่องเอกสารทุกอย่างเลยนะคะ